สวัสดีครับทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนของ NOP NOP เป็นบริษัทที่มุ่งมั่นในการวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีการแพทย์เพื่อสุขภาพที่ดีกว่าของคนไทยครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีครับว่ามะเร็งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคนไทย ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหนึ่งในอาการหลักของผู้ป่วยมักจะมีน้ำในช่องปอดหรือหนองในอวัยวะภายในร่างกายที่เกิดจากการลุกลามของเชื้อมะเร็ง ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการระบายออกจากตัวผู้ป่วยเพื่อป้องกันการติดเชื้อและลุกลามไปทำลายอวัยวะในระบบอื่นเพิ่มเติม การใส่สายระบายในอดีตจะมีการต่อลงถุงระบายแต่กว่าที่น้ำหรือหนองจะออกมาจนหมด จะใช้เวลานานเป็นสัปดาห์จึงมีแนวคิดต่อสายระบายเข้ากับขวดสุญญากาศเพื่อระบายน้ำและหนองที่หนืดออกมาได้เร็วขึ้นกว่าเดิม แต่ปัญหาในการใช้งานขวดสุญญากาศนี้คือสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ซึ่งในกรณีการระบายของเหลวที่มีความหนืดข้นเช่นหนองในทรวงอกทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ขวดระบายเป็นจำนวนมาก เพื่อให้มีแรงดูดที่เพียงพอในการระบาย แม้ว่าของเหลวที่ดูดออกมาได้มีปริมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งคิดเป็นค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองที่คนไข้ต้องแบกรับอีก ทั้งยังต้องใช้ระยะเวลาในการระบายที่ยาวนานเกิดปัญหาการครองเตียงนาน จึงทำให้ผู้ป่วยอีกหลายรายไม่ได้รับโอกาสในการเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล จากปัญหาที่เกิดขึ้นจึงทำให้เกิดการคิดค้น พัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ช่วยในการระบายของเสียออกจากร่างกายของผู้ป่วย พวกเราขอนำเสนอ Drainmate Pro อุปกรณ์ช่วยระบายหนองและสารคัดหลั่งอัจฉริยะ ที่สามารถควบคุมการทำงานได้อย่างเป็นจังหวะเหมาะสมกับของเหลวแต่ละชนิด ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา และลดความเสี่ยงให้กับผู้ป่วย และสามารถปรับแรงดูดได้ถึง 5 ระดับ จึงสามารถใช้กับของเหลวใส หรือหนืดข้นได้ทั้งหมด มีแรงดูดต่อเนื่องต่างจากแรงดูดของขวดสุญญากาศ และมีเซ็นเซอร์ตรวจจับเมื่อของเหลว ถึงระดับที่กำหนดไว้ว่า ต้องเปลี่ยนขวดทำให้ลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ที่ต้องมาดูหรือเปลี่ยนขวดบ่อยๆ หลังจากมีอุปกรณ์ระบายหนองและสารคัดหลั่งอัจฉริยะแล้ว ได้ปรับเปลี่ยนมาใช้ขวดสุญญากาศต่อกับ Drainmate Pro ในผู้ป่วยราย ที่มีน้ำในช่องปอดเป็นจำนวนมาก ต้องระบายออกอย่างต่อเนื่อง และผู้ป่วยที่มีหนองที่หนืดข้อหนองมากที่ต้องใช้ระดับแรงในการดูดที่สม่ำเสมอผลลัพธ์ที่ได้คืออัตราการค้างสายในร่างกายผู้ป่วยลดลง 3 เท่าอัตราการครองเตียงในโรงพยาบาลของผู้ป่วยกลุ่มนี้ลดลง 3 เท่า สถิติความสิ้นเปลืองอุปกรณ์กับผู้ป่วยกลุ่มที่มีน้ำในช่องปอดเป็นจำนวนมาก และผู้ป่วยที่มีหนองที่หนืดข้นมากมีจำนวนลดลงถึง 3 เท่า ทีมของพวกเราคนแรกนาวาเอกนายแพทย์เถลิงเกียรติ แจบุริตรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์ รังสีร่วมรักษาโรงพยาบาล สมเด็จพระปิ่นเกล้า กรมแพทย์ทหารเรือกองทัพเรือ คนที่ 2 ดรอภิชัยจอมเผือกนักวิจัย ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ คนที่ 3 นายชยานิน ทัพดิเรกลาภนักศึกษา ปริญญาโท คณะบริหารธุรกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์